สวัสดีพี่น้องจ้า แฟนคลับตู้ถาพาแซ่บที่รักทุกๆคนเด้อจ้าเด้อ อ่ามื้อนี้ว่าสิ อ่ามีเมนูใหม่ๆมาฝากพี่น้องอีกเด้อจ้าเด้อ เป็นเมนูแกงหวายจ้า แกงหวายหรืออ่อมหวายนั่นล่ะจ้า โอ้เครื่องปรุง วัตถุดิบก็มีหลายอย่างเนาะจ้าเนาะ อ่าเดี๋ยวแนะนำกันเด้อจ้าเด้อ เอาอยู่ใกล้ๆอันดับแรกจ้า อันนี้เป็นข้าวมาเด้อจ้าเด้อข้าวเหนียวข้าวมา เดี๋ยวกะเอาไปตำก่อนจ้ะเอาไปตำก่อนกะไปใส่ในหม้อแกงจ้ะ ข้าวมาข้าวเหนียวจ้ะ ถัดมาก็สิเป็นอ่า น้ำปลาร้าจ้ะ น้ำปลาร้าต้มจ้ะ อันนี้น้ำปลาร้าต้มเด้อจ้ะเด้อ ถัดมาก็สิเป็นน้ำยานางจ้ะ คั้นใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้จ้ะ อ่าคั้นใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้ นี่น้ำยานางจ้ะ ขาดบ่ได้ต้องน้ำยานางจ้ะ ตัวสำคัญเลยจ้ะแกงพวกแกงหน่อไม้แกงเห็ด แกงหวาย อ่าแกงขี้เหล็กพวกนี้ต้องใส่น้ำยานางจ้ะมันค่อยสิแซ่บจ้ะ ถัดมาอีกอะหนังจ้ะภาพยนตร์ ภาพยนตร์โคภาพยนตร์กระบือจ้ะ อันนี้ต้มแล้วจ้ะแต่บ่ทันได้เปื่อยเดี๋ยวก็สิต้มใหม่จักจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ อ่าหนังจ้ะ หนังต้มจ้ะ ถัดมาก็ เป็นเห็ดจ้ะ อันนี้เห็ดฟางจ้ะเห็ดฟางกับเห็ดขอนขาวจ้ะเห็ดขอนขาวหน่อยจ้ะ อ่าเห็ดขอนขาวหน่อยเห็ดฟางจ้ะ ถัดเข้าไปอีก อันนี้เป็นบวบจ้ะบวบหอมจ้ะ อ่าบวบหอมด้วยจ้ะเด้อใส่ให้มันมีรสหอมหวานจ้ะ อันนี้พระเอกจ้ะอันนี้พระเอกอันนี้คือหวายแหละจ้ะ หวายนี่ก็ลวกไว้แล้วจ้ะ ญาติมันค้างคืนญาติมันบ่แซ่บก็เลยลวกไว้ก่อน ตัวนี้บ่หาแต่ต้มเด้อจ้ะบ่ต้องต้ม แกงได้เลยจ้ะเพราะว่ามันเป็นหวายหวานจ้ะหวายบ่ขมหวายใหญ่จ้ะ พระอันนี้พระเอกเด้อจ้ะเด้ออันนี้ล่ะโตพระเอกเลยจ้ะหวายจ้ะหวาย ถัดมาก็สิแม่นอ่า ผักหวานจ้ะผักหวานป่าจ้ะเก็บมามื้อนี้แหละจ้ะผักหวานป่า ใหม่ๆสดๆเลยจ้ะอ่ามีแต่ยอดอ่อนๆจ้ะ ใส่ผักหวานจ้ะ อันนี้ก็ต่อมาก็สิเป็นผักอีตูจ้ะ ผักอีตูอยากช้ำแน่เด้อจ้ะ มันสิอยากช้ำจักหน่อยเพราะว่าแช่ตู้เย็นไว้ มื้อนี้ลืมซื้อมานำ เออว่าสิไปเก็บในสวนกะมันบ่มันบ่ทันได้ปง เออนี่เป็นของเก็บมาจากในตู้เย็นก็เลยซ้ำๆจักหน่อยจ้ะ ต่อไป อันนี้ก็เป็นเครื่องแกงจ้ะ เครื่องแกงกะสิมีตะไคร้จ้ะบ่มีหยังหลายดอกจ้ะมีตะไคร้มีหัวหอม หอมแดงจ้ะพริกสดจ้ะสิตำก็ได้สิสิอ่าซอยแบบนี้ก็ได้จ้ะ แล้วก็กะปิจ้ะ อ่าเครื่องแกงนี่บ่ต้องตำเด้อจ้ะใส่ในหม้อได้เลยจ้ะใส่แบบนี้เลย อ่านี่แหละจ้ะใส่กะปิจักหน่อยเพื่อความนัวเนาะจ้ะเนาะ อ่าน้ำปลาร้านี่ก็ตัวสำคัญจ้ะขาดบ่ได้จ้ะน้ำปลาร้าจ้ะ สุดยอดเลยน้ำปลาร้าจ้านี่ อันนี้ขาดบ่ได้จ้ะความแซ่บความนัวของแกงก็ขึ้นอยู่กับน้ำปลาร้านะจ้ะ เดี๋ยวจักหน่อยไปแกงเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า โอเคจ้ะ เอาคั่วกลางเดินเอาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า อ่าเมื่อนี้ว่าสิแกงหวายเด้อจ้าเด้อ แต่ว่าต้มหนังให้มันเปื่อยก่อนนะหนังบ่ทันได้เปื่อย อีกสักครู่จ้า เออตอนนี้หนังก็เปื่อยแล้วจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวสิเอาน้ำยานางลงใส่เด้อจ้าเด้อเอาน้ำยานางลงใส่ก่อน เทลงหมดเลย น้ำยานางลงใส่ อ่าเดี๋ยวกัน น้ำยานางลงใส่แล้วก็ต่อด้วยเห็ดละจ้า เอาเห็ดลงก่อนบาดนี้ เอาเอาเห็ดลงได้เลย เอาเครื่องแกง เครื่องแกงเออเอาเครื่องแกงลง เทลงเลย อ่าต่อด้วยข้าวเบียร์นะนะที่ตำมาข้าวเบียร์ เทลงหมดเลย เออข้าวเบียร์ลงแล้วจ้าพี่น้องจ้าบาดนี้ก็สิคนคนคนเนาะ ถ้าบ่คนข้าวเบียร์มันสิเป็นก้อนต้องคนข้าวเบียร์ให้มันแตกก่อนจ้า อ่าคนเลยจ้าคนเลย อ่าคนจ้าคน อ่าคนเลยครับ คนข้าวเบียร์ให้มันแตกก่อนจ้า คนข้าวเบียร์ให้มันแตกแล้วปล่อยให้มันเดือดแล้วก็ค่อยเอาหวายมาลงจ้า เดี๋ยวปล่อยให้มันเดือดค่อยใส่น้ำปลาร้าใส่กะปิเนาะจ้าเนาะ โอเคคนพอแล้วเดี๋ยวปิดฝาให้มันเดือดก่อนจ้าบาดนี้ เอาหม้อเริ่มเดือดแล้วจ้าสิเอาหวายใส่แล้วเด้อจ้าเด้อบาดนี้ เอาหวายลงใส่จ้า
จริงมันไหนจะดื้อๆใส่ไม่แหวก
เอาหวายลงใส่เลยจ้า อ่าเอาปิดฝาจ้าปิดฝา อีกสักพักก่อนนะจ้าเด้อ ขั้นตอนสุดท้ายใส่ผักหวานแล้วจ้าบาดนี่ อย่างอื่นสุกเบิดแล้วสิใส่ผักหวานแล้วบาดนี่ ใส่ผักหวานลงไปเลยจ้า อ่าใส่ผักหวานลงไป ใส่ผักหวานลงไป อ่าแตะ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 ลงแตะลง อ่าแตะลงแตะลงอ่าแตะ
ไม่กล้าด่ากูแต่ว่ากู
อ่าแตะลงไปแตะลงไป เอาปิดฝาหม้อบาดปิดฝาหม้อ ปิดฝาหม้อให้เรียบร้อย โอเค
อยู่ก็ได้แต่ว่ามันไม่สมควรมาจอดกับแฟน
โอ้เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องจ้าบัดสุกเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าเด้อ แกงหวาย ใส่เห็ดใส่ผักหวานจ้า โอ้เป็นตาแซ่บจ้า หอมห่วยห่วยจ้าพี่น้องจ้า สุกเรียบร้อยแล้วใส่หนังพร้อมเด้อจ้านี่นะ สุกเรียบร้อยแล้วจ้า โอ้ซิมกันเด้อบาดนี้เด้อ
พวกกูจะไปกองแม่งมึงไม่มึงไม่ไม่หายตาเกียร์กอง
โอ้นัวแล้วจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวมามามาจ้ามากินน้ำกันเด้อบาดนี้ไปตักแล้วจ้าตักออกกินเลยจ้าพี่น้องจ้าแซ่บหลายอ้อมไว้ บาดนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าเด้อแกงหวายก็เลยพี่น้องจ้า แกงหวายใส่เห็ดใส่ผักหวานใส่หนังจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมสิกินแล้วจ้า เดี๋ยวตักกินเนาะจ้าเนาะมากินน้ำกันได้อพี่น้องเด้อ แฟนคลับตู้ถาพาแซ่บที่รักทุกๆคนก็เลยโอ้ยโดนๆได้กินเที่ยนึงเนาะอ้อมหวายแกงหวายก็เลย แซ่บหลายหอมห่วยห่วยโอ้ยอยากให้พี่น้องทั้งไกลได้กินทั้งต่างประเทศได้กินได้เนาะครับเนาะ ทางนอร์เวย์สวีเดนเยอรมัน ฟินแลนด์ก็เลย ทางเกาหลีเกาหลีทางญี่ปุ่นโอ้ยอยากให้ได้กินเนาะจ้าเนาะ อ่า ครับเดี๋ยวมากินน้ำกันเนาะจ้าเนาะตักสู้กันกินจ้าพี่น้องซุ่มแซวกัน เว้านัวหัวมวนกันไปกินข้าวกินปลาน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆครับที่เบิ่งคลิปมาตลอดกันเลย ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ สุดท้ายนี่ก็ฝากติดตามด้วยเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆจ้าหวัดดีจ้าฝากติดตามด้วยจ้า